บีมศรัณยูนะครับ ตอนนี้บีมก็เป็นนักแสดงอิสระครับ หลักๆเนี่ยก็เล่นทั้งซีรีส์ เล่นทั้งภาพยนตร์ แล้วก็เล่นทั้งละคร และรวมถึงบีมเป็น เค โอ แอล Influencer Facebook บีมศรัณยู วี สอง TikTok เอยหรือว่า ไอ จี ก็จะมีบีมศรัณยูทุกๆอย่างเลย ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไปประเทศสโลวาเกียมานะครับ อันนี้บีมก็ไปเปิดตัวภาพยนตร์มา เป็นภาพยนตร์ที่บีมร่วมเล่นด้วย ซึ่งเป็นภาคสองนะครับ ภาคหนึ่งเนี่ยเคยดังเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมาถ่ายเมืองไทยเหมือนกัน เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองของประเทศสโลวาเกีย บวกกับความเป็นประเทศไทยที่มีลักษณะการโกงต่างชาติมีอะไรเงี้ยฮะ มันเป็นการตีแผ่หลาย ๆ อย่าง และเป็นหนังที่แอคชั่นบวกความ dark เกี่ยวกับเรื่องของการเมือง เล่นเป็นวายร้ายคนไทยที่แหกคุกออกมาตามล่าหาเมีย แล้วก็มากัดกับพระเอกเพื่อจะหลอก scam ฝรั่งกระแสตอบรับดีครับ การที่ได้เข้าไปเล่นเนี่ยบีมก็ casting ชกมวยโชว์เขาให้ชกกับกระสอบผมก็ชกกับเสาไฟฟ้า ชกกับกำแพงเขาเห็นว่าไอ้นี่มันบ้าดี เวลาบีมเล่นภาพยนตร์ไทยหรือว่าละครไทยบีมก็เล่นแอคชั่นอยู่แล้ว ดังนั้นมันก็เลยง่ายมากในการเข้าไป ก็ภาษาอังกฤษเราได้ด้วย มันก็ all confirm แล้วก็ perfect ครับ คำว่า bad boy อ่ะบีมมองว่าเราไม่ใช่จำเป็นต้องเป็นคนเลวเสมอไป อาจจะแบบคนทำตัวหามๆหรือว่าเล่นกีฬา extreme sport หรืออะไรเงี้ยเพราะ bad boy มันจะมีความเจ้าชู้ความไม่เอาครอบครัวอยู่ด้วย ซึ่งบีมไม่ใช่ตรงนั้นอาจจะ look bad boy ไม่ว่าจะเป็นบทบาทที่บีมได้เล่น แต่ชีวิตจริงก็เรียบๆง่ายๆอย่างนี้ครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะใจเย็นลงทำอะไรก็คิดมากขึ้น แล้วก็ภรรยาก็คอยอบรมสั่งสอนมาโดยตลอดนะครับว่าการวางภาพลักษณ์เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะบีมเองเป็นคนที่ง่ายๆครับบางทีเรื่องภาพลักษณ์บีมไม่ได้สนใจไงอย่างนี้เอาเลยคิดว่าดีลุยเลยคือคิดไม่รอบคอบ ก็จะมีภรรยาเนี่ยชาชาเนี่ยช่วยกลั่นกรองในการรับงานในการใช้ความคิดในการวางตัวในสังคมครับ สำหรับงาน ซี เอส อาร์ เนี่ยบีมต้องบอกว่าตั้งแต่ทำพลังใบมาบีมก็ได้ฐานที่เรียกว่าประชาชนที่มาชื่นชอบ แล้วก็มาเป็น เอฟ ซี บีมเยอะนะครับไอตอนที่เชียงรายเชียงใหม่หนองคายน้ำท่วมเนี่ยเราก็รวบรวมคนลูกค้า หรือว่าคนที่เป็นสะพานบุญต่างๆเนี่ยโอนเงินมาเราไปซื้อของหรือว่าชาวบ้านเอาของมาให้ ผมเอาไปมอบให้ที่หนองคายอำเภอลึกๆที่เรียกว่าน้ำท่วมมิดหัวแล้วเขาเอาของออกมาไม่ได้เราก็เอาของไปบริจาคไปช่วย แล้วก็มีเงินสนับสนุนให้ด้วย ก็ได้แฮชแท็กว่าเป็นขวัญใจชาวหนองคายมาก็เรียกว่าน่ารักแล้วประชาชนก็ให้การตอบรับดีเขาก็ไม่รู้รู้ได้ไงนะว่าเราไปเห็นหน้าแวบเดียวตะโกนเลยพลังใบ ที่นี่เนี่ยเคยเป็นร้านอะไหล่บ้านบีมจะมีกิจการอะไหล่อยู่ที่ถนนหลวงวรจักรเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายอยู่แล้วเพื่อบีมย้ายไปเป็น warehouse อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองครับร้านนี้ก็เลยปิดเงียบไป สามสี่ ปี แล้วบีมก็ขับผ่านเส้นนี้เห็นประตูผีเฮ้ยของกินเต็มไปหมดร้านนมตรงนี้ก็ยังขายได้เออเราควรเปิดกิจการตรงนี้เป็นศูนย์รวมทั้ง motorcycle รถยนต์รถสวยรถซิ่งมานั่งพูดคุยกันและตรงนี้ข้อดีคือเราจอดรถได้สองฝั่งจอดได้อย่างถูกกฎหมายเราขายก๋วยเตี๋ยวสูตรที่ไม่เหมือนใครน้ำเนี่ยก็มีทั้งหมูทั้งเนื้อแยกเลยเป็นหม้อไฟคนที่ชอบดื่มชอบอะไรมากินแก้แฮงก็ได้หรือคนที่ชอบความแซ่บก็มาทานที่นี่ได้ผมรู้สึกดีอะที่ได้เจอคนแล้วมาพูดคุยกันเป็น พื้นที่ไร้หัวโขนคุยกันง่ายๆตามภาษาผู้ชายที่ชอบรถผู้หญิงที่ชอบรถอะไรแบบนี้ครับ คำว่าลวกลวกเกิดขึ้นนะครับเพราะร้านเราอะทำอะไรเกี่ยวกับลวกอยู่แล้วแล้วบวกกับชาชาบอกว่าเออร้านลวกลวกเนี่ยบีเป็นผู้ชายทำอะไรเร็วๆลวกๆไปหมดเลยทำอะไรไม่สำเร็จเร็วๆแล้วก็ไม่รอบคอบเอาชื่อร้านนี้แหละลวกลวกการแต่งร้านของบีมก็เลยจะมีความลวกๆก็คือเป็นร้านอะไหล่รถยนต์ที่มี format เดิมอยู่ผมเอาอุปกรณ์หรือว่าถ้วยรางวัลของผมมามาใส่แล้วก็เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวผมเอาธีมอะไหล่มาเพราะย่านวรจักรเป็นย่านอะไหล่รถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับผมก็เลยเอา format ร้านตรงนี้เนี่ยมาปรับเปลี่ยนให้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีทรงร้านอะไหล่อยู่คนเปิดมาเฮ้ยอยากจะสั่งอะไหล่ร้านนี้ขายอะไหล่อะไรผมไม่ใช่ขายอะไหล่ครับผมขายก๋วยเตี๋ยว หนึ่งหม้อไฟลวกจิ้มสามารถสั่งเป็นหมูหรือเนื้อก็ได้แยกน้ำชัดเจนนะครับสองอันนี้สำคัญเลยสันคอหมูลวกจิ้มกับสันคอเนื้อลวกจิ้มละลายในปากเป็นชาบูคุณสามารถเลือกความสุขโดยการจิ้มจุ่มเองได้ไม่จำเป็นต้องให้ทำมาเลยเพราะเดี๋ยวเนื้อแข็งและร้านนี้ผักสดเติมฟรีนะครับข้าวสิบบาทให้พูนมาอิ่มแน่นแน่นอนสามอันนี้ก็อยากให้ลองรับประทานก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวครับเตี๋ยวหมูเตี๋ยวเนื้อเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ราคาเริ่มต้นห้าสิบและหกสิบห้าบาทที่ประชาชนทั่วไปกินได้ไม่ต้องเก็บเงินมากินร้านบีมแพงๆสามารถมากินในทุกๆมื้อได้บีมอยากให้ร้านเป็นส่วนหนึ่งของคนในวรจักรและคนที่ใกล้เคียงหรือคนที่อยากจะมาฝากท้องครับ เป็นคนชอบ motorsport ชอบความเสียวชอบความแรงชอบความมันอยู่แล้วแต่พอโตขึ้นเราก็อยากทำอะไรที่มันแบบนิ่งขึ้นประกอบธุรกิจแบบไม่ต้องใช้แรงและเหนื่อยมากใช้ความรู้ความสามารถของเราพัฒนาและต่อยอดกับหลายๆอย่างบีมก็เลยเอาความที่มีชื่อเสียงตัวเองเนี่ยมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวของเราถ้าไม่อร่อยจริงมันก็อยู่ยากร้านบีมบีมมั่นใจสูตรบีมแล้วว่าบีมอร่อยคนมาติดเพราะรสชาติไม่ใช่ติดเพราะบีมแล้วบวกกับบีมมาช่วย พี อาร์ ร้านตัวเองด้วยมันก็เป็นการต่อยอดที่ดีกันอย่างนี้เป็นต้นครับ ใครเป็น เอฟ ซี พลังใบหรือ เอฟ ซี บีมเองหรือติดตามละครนะครับบีมเปิดร้านลวกลวกวรจักรกดมาที่ จี พี เอส ได้เลยนะครับสามารถสั่ง ไลน์ แมน Delivery ก็ได้ใครอยากจะออกบูธสองร้อยชามขึ้นไปเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็ไปแล้วนะครับหรือว่าใครอยากจะปิดร้านจัดอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็น motorcycle หรือรถติดตามทางเพจได้หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับส่วนงานของบีมก็ฝากติดตามได้ทาง YouTube นะฮะ Facebook รวมถึงทั้งหน้าจอทีวีแล้วก็ Netflix ทุกๆอย่างเลยนะครับยังไงฝากทุกคนด้วยครับ